สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะชาวกรกฎมีดาวพุธโคจรย้ายนะคะแล้วก็ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นในภาพรวมเป็นอย่างไรสำหรับชาวกรกฎไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วงสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบสี่สิงหาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะนับว่าเป็นจุดที่ดาวพุธโคจรออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะดาวพุธของชาวกรกฎเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะช่วงนี้จะมีเลขหกสี่อยู่ในภพเรือนพันธุของชาวกรกฎนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องลาภผลดีขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์ช่วงนี้จะเป็นเกษตราธิบดีนะคะและได้ตำแหน่งเป็นอัมพุเกณฑ์สำหรับชาวกรกฎราศีธาตุน้ำนะคะส่งผลวาสนาชะตาชีวิตดีขึ้นนะคะสิ่งที่ได้มาในเชิงบวกนะสิ่งที่คาดหวังหรืออะไรที่เป็นเชิงโชคดีก็มีด้วยนะเนื่องจากจะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะ วันที่เก้านะย้ายออกจากภพอริมาเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวกรกฎนะคะดังนั้นในภาพรวมนะจะเป็นช่วงที่โชคดีโชคเฮงกลับมาดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานการค้านะคะเรื่องเงินทองดีขึ้นนะเนื่องจากดาวอาทิตย์ช่วงนี้ยังคงมีกำลังเป็นปกตินะคะไม่มากไม่น้อยนะแต่เมื่อรับผลดีขึ้นก็ส่งผลให้จังหวะหมุนเวียนเงินนะคะมีเงินแปลกๆเข้ามาเงินที่คาดไม่ถึงหรือว่าจังหวะค้าขายมันไปได้ดีกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับเรื่องงานนะคะดาวอังคารจะอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะเป็นช่วงสุดท้ายนะเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังดาวอังคารจะโคจรมาทับลัคนานะคะนั้นชาวกรกฎที่ งานเงียบหรือว่าไม่มีอะไรทำนะหรือว่าช่วงนี้รู้สึกว่างานการมีปัญหาเยอะนะคะก็จะเข้าสู่จุดที่งานการจะเยอะขึ้นนะเนื่องจากดาวการงานจะโคจรทับลัคนาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับดาวคู่ธาตุของชาวกรกฎไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะช่วงนี้จะมีโชคบางอย่างเกิดขึ้นนะกับเรื่องความเกื้อหนุนนะคะเช่นการซุ่มทำงานบางอย่างอยู่ที่บ้านนะหรือมีโปรเจกต์โครงการลับๆเกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลนะคะเรื่องงานเบื้องหลังเรื่องอะไรที่สลับซับซ้อนช่วงนี้จะหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้นะคะบางครั้งเป็นเรื่องของการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องนะหรือแวดวงสังคมบางอย่างส่งผลให้เกิดโชคลาภนะเนื่องจากไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเรื่องโชคลาภของชาวกรกฎนะคะเป็นช่วงที่เสน่ห์นิยมดีขึ้นนะจากที่ผ่านมาเพื่อนฝูงอาจจะหายหน้าหายตานะคะลูกค้าเงียบๆไปนะช่วงนี้ก็จะมีคนนึกถึงนะคะหรือว่า เข้ามาแวะเวียนอุดหนุนรวมไปถึงการงานเป็นกลุ่มเป็นทีมการประสานงานนะก็กลับมาคึกคักดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎที่ทำงานกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะดาวคู่หกสี่นะคะก็เป็นคู่ในเชิงเสน่ห์นิยมได้นะช่วงนี้ก็ดึงดูดนะคะเรื่องของสังคมมาสู่ชาวกรกฎบางทีก็เป็นเรื่องงานนะคะเรื่องพี่น้องนะช่วงนี้จะเกื้อกูลกันดีเป็นพิเศษนะคะหากทำอะไรในเชิงแวดวงสังคมนะก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้การสนับสนุนเสน่ห์นิยมดีขึ้นนะจากเดิมที่มีคน ติเตียนนะคะติฉินนินทาพูดจาให้หมดกำลังใจช่วงนี้ก็จะมีลักษณะคำชมหรือว่ากำลังใจดีๆก่อเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวอังคารย้ายจากภพวินาศนะคะการงานก็จะดีขึ้นอะไรที่เบื่อหน่ายท้อเซ็งหรือว่าหมดไฟในเชิงการงานนะก็จะมีเหตุให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำงานอย่างแข็งขันนะคะสำหรับเรื่องของโชคลาภนะคะดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเป็นภพเรือนสัมพันธ์กับเรื่องงานแล้วก็เรื่องลูกหลานบริวารเรื่องโชคดีโชคเฮงโดยตรงของชาวกรกฎนะนอกจากนี้ ไปเล็งกับดาวพฤหัสฝั่งตรงข้ามนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเชิงโชคดีช่วงนี้ก็มาจากเรื่องไอเดียความคิดนะการงานที่เพิ่งริเริ่มช่วงนี้จะก่อเกิดผลดีขึ้นมาบางทีไม่มีสาเหตุนะที่ผ่านมาอาจจะ ทำอะไรแล้วอุปสรรคเยอะนะช่วงนี้ก็อาจจะปัจจัยแวดล้อมส่งผลในเชิงบวกกับกิจกรรมของชาวกรกฎหลายสิ่งนะคะลูกหลานบริวารนะส่งผลดีไม่ว่าจะเป็นเชิงเรื่องการเรียนการศึกษาการสอบนะคะหรือมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับการประมูลแย่งชิงแข่งขันต่างๆนะได้รับชัยชนะมานะคะ รับผลจากเรื่องของไอเดียความคิดนะใครทำงานสร้างสรรค์ออกแบบเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีช่วงนี้จะก่อเกิดลาภผลที่เด่นชัดขึ้นนะคะสำหรับสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้มาจากเรื่องความคิดของชาวกรกฎนะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์นะวิเคราะห์ตัวเลขจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะเรื่องความฝันนะหรือว่าช่วงนี้โชคลาภบางประการเกิดขึ้นจากคนต่างวัยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเล็กๆนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นแหล่งที่มาของโชคชาวกรกฎนะคะสำหรับใครที่อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษานะไม่ว่าจะเรียนจะสอบนะคะหรือคุณทำงานในเชิงให้ความรู้เกี่ยวข้องกับวงการเหล่านี้นะคะดาวพฤหัสเริ่มโคจรถอยในภพเรือนลาภะนะดังนั้นก็จะเป็นห้วงเวลานะคะที่ มันเหมาะกับงานประเภท เอาของเก่ามาทำใหม่นะไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าผลงานเดิมนะคะมาปัดฝุ่นปรับเปลี่ยนนิดนึงให้เข้ากับยุคกับสมัยนะแล้วก็ เอาไปใช้หาผลประโยชน์นะหรือว่าเรื่องของการย้อนกลับไปหยิบโปรเจกต์เดิมๆนะมาปัดฝุ่นนะอะไรที่ทำไม่สำเร็จหรือว่าทำค้างไว้ช่วงนี้ก็เหมาะกับดวงดาวแบบนี้นะคะใครกำลังเรียนกำลังสอบนะจะส่งผลให้เรื่องของสมาธิมันไม่ค่อยจดจ่อดีเท่าไหร่นะคะก็ต้องเพิ่มเติมความขยันขันแข็งความพยายามนะคะหรือไปเน้นการศึกษาในเชิงปฏิบัตินะมากกว่าท่องจำช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะชาวกรกฎที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวศุกร์โดดเด่นนะคะด้วยความเป็นเกษตราธิบดีส่งผลกับเรื่องบ้านช่องครัวเรือนนะบางท่านจะ มีลักษณะอยู่ติดบ้านมากขึ้นนะคะหรือว่าการงานประเภทใช้บ้านใช้รถทำอาชีพทำมาหากินนะคะมีเข้ามาสม่ำเสมอนะบางท่านจะ มีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นนะกับบรรยากาศหรือว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นในครัวเรือนที่เป็นไปในเชิงบวกนะคะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับคนที่เราส่งเสียเลี้ยงดูนะลูกหลานหรือว่า ช่วงนี้บางท่านได้ลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องไอเดียความคิดใหม่ๆหรือแม้แต่เรื่องงานอดิเรกนะคะสำหรับในเชิงสังคมนะคะจะเป็นช่วงที่การงานประเภทกลุ่มทีมกลับมาดีขึ้นนะอะไรที่ต้องอาศัยมวลชนนะคะหรือคนสนับสนุนเยอะๆช่วงนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะมีโชคจากเรื่องอาหารการกินของใช้ของสวยงามนะเช่นได้รับประทานของอร่อยนะคะหรือว่าที่ผ่านมา อ่ะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเราช่วงนี้ก็จะมีคนนึกถึงนะหรือว่าเอาของมาฝากนะคะสำหรับในเชิงการคบหานะคะช่วงนี้ก็มีเสน่ห์นะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะส่งผลกับเชิงดึงดูดนะช่วงนี้ก็เป็นคนคบหาเข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งการก่อเกิดความรักครั้งใหม่นะเนื่องจากดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนปุตตะนะคะก็คือได้ทั้งคนต่างวัยนะคะไปเกี่ยวข้องสมาคมกับเยาวชนก็ได้นะช่วงนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงเด็กๆหรือว่ามีภารกิจทางสังคมเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยต่างอายุนะคะในขณะเดียวกันก็เป็นการคบหาใหม่ๆที่ลึกซึ้งก็ได้เนื่องจากดาวพระเกตุไปกระตุ้นเรื่องของการก่อเกิดสิ่งใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะหลายสิ่งของชาวกรกฎดีขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องทางสุขภาพนะคะร่างกายรู้สึกว่าจะมีเรี่ยวแรงกำลังวังชาดีขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะครึ่งหลังนะคะที่ดาวอังคารโคจรมาทับตัวตนนะชาวกรกฎก็จะมีเรี่ยวแรงกำลังมีเหตุให้ลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวกล้าแข็งขยันนะคะมีความแอคทีฟเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะดังนั้นเป็นความหวังใหม่ๆหรือว่ามีเหตุให้ชาวกรกฎนะคะก่อเกิดกำลังใจนะหรือว่าเรื่องของความหวังใหม่ๆก็ส่งผลดีต่อเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะสำหรับภาพรวมดวงดาวของชาวกรกฎนะคะช่วงนี้หากยังคงมีปัญหาใดๆอยู่ก็ถือว่าดวงดาวจะขยับมาในจุดที่มีโชคก็คือมีจุดแก้ไขปัญหาเข้ามาได้นะคะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้รวมทั้งดวงชะตาเปิดในเรื่องโชคดวงความเฮงดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎท่านใดนะคะสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะได้เสริมดวงเสริมชะตาและได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันไปรับฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora ห้าเก้า นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะลดพิเศษเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นผ้าสำหรับใช้ประโยชน์นะเนื่องด้วยในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยนะคะที่ใช้ในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปกคลุมจุดที่ไม่เรียบร้อยสวยงามของผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะที่เหมาะสำหรับเรื่องของการใช้งานด้วยแล้วก็ให้ผลในเชิงเสริมดวงได้กุศลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดนะคะหรือว่าอุทิศให้กับคนที่เรารักนะหรืออยากเป็นผู้ให้บริจาคเฉยๆก็ได้นะคะใดสนใจนะคะวิธีการสั่งซื้อก็แอดไลน์เข้าไปที่ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แจ้งแอดมินว่าต้องการรับกี่ชุดนะคะ ชุดเดียวก็ได้ใส่ชื่อหลายคนได้ จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้นะไปที่กู้ภัยก็ได้ ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ ว่าคุณจะนำไปบริจาคเองให้ส่งไปที่บ้านนะคะ ก็ได้เช่นกัน ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้าไปติดต่อสอบถามได้นะคะ ก็ขออวยพรนะใครที่ผ่านมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ร่ำรวยไม่มีเหตุผลนะคะ สิ่งใดที่เป็นทุกข์หรือกังวลอยู่ขอให้มาลายหายสิ้นไปมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ